นั้นชื่ออะไรตัวนั้น
เหลืองปริญญาครับ
เหลืองปริญญานี่ก็
บ่านอกครับ
บ่านอกนะ อ่าเดี๋ยวครับเหลืองปริญญานะครับของเสี่ยเอฟอีกตัว บ่านอกเหมือนกันนี่ก็บ่านอกนะครับบ่านอกเหมือนกัน เนี่ยเหลืองปริญญาเข้ามาแล้วนะครับเนี่ย นี่นี่เกษียณเนี่ยเหลืองปริญญาเนี่ยเกษียณเหมือนกันเนาะ
เกษียณแล้วครับ ครับ
อืมเป็นเป็นเป็นไง เป็นเหล่าคอที่ไหนตัวนี้
ซื้อจากห้วยกระเจ้าครับ
เมื่อกระเจ้าโอ้หัวการหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยนี่ขยายมาตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุวัว
ซื้อ ประมาณน่าจะสี่ห้าขวบเลยครับ
อืมก็โตกว่าตัวนี้เนาะถือว่าโตแล้ว
ครับ
อืมตอนอยู่กับเขานี่บาทไหนเจ้าของเก่าเขา
บ่านอกครับ
เป็นไงเขาเขาชนะกี่กี่กี่ไฟกี่สนามที่โน่น เยอะไหม
ไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ชนะตลอดอยู่กับเขานะครับ
เหรอชื่อแพงมันก็น่าจะแพงนะผมว่า
ซื้อแค่ห้าหมื่นครับตัวนี้
เฮ้ยทำไม
พวกกันครับพอซื้อเขาอยู่ประจำครับพวกสีเขียวห้วยกระเจ้า
อ๋อเสียเคใช่ไหมอ๋อของเสียเคห้วยกระเจ้าเนี่ยเราเสียเค
ครับ พอผมนอกไปมาผมก็จะซื้ออยู่นู่นนะครับซื้อพวกสีเขียว
อ๋อ อืมโอ้พวกเขาก็เลยขายให้ไม่แพงเนาะเพราะว่าราคาไอ้ไอ้สี่ห้าขวบบานอกไม่เคยแพ้นี่ก็เอาเรื่องนะราคาสูงกันนะ
ครับ มาอยู่ที่ผมก็ชนะหลายเที่ยวครับ
อืม ประมาณกี่ไฟอ่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดแปดไฟแล้วครับแล้วก็มาทีหลังคามันเสียครับ
อืม อืม
มาผูกซ้อมคามันเสีย คา
เขา
คามันหลุดนะคาหน้าเนี่ย
อ๋อตอนซ้อมใช่ไหม
ครับ
เขาเลยก็เลยให้เขาหยุดเลย
ครับ
อ๋อพูดง่ายรวมๆตั้งเจ้าของเก่ามาอยู่กับเราเนี่ยก็เป็นสิบอ่ะ
สิบฟ้าครับน่าจะสิบฟ้า
เออสิบกว่าไฟอ่ะ โอ้บาทบานอกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อืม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 โอ้โหนะครับ เนี่ยก็คนเป็นวัวสร้างชื่ออีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมโอ้ ก็เดี๋ยวขึ้นทำเนียบโบราณสองตัวนะครับเนี่ยของ เสี่ยเอฟนะครับ